นี่สวัสดีครับไม่เบิ่งโกดังครับสัปเหร่อครับ นี่ <laughs> อ่ะปิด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 
ปัญหาบ้านนี้คือมันติดปูน
เบิ่งเด้อ อาณาจักร พุ่นน่ะ
เอาก็บอกเปล่ายิ่งตั้งแต่ว่านี่ยิ่งกัน
จำเบิดพ่อแสนมานี่ พุ่น มันดูร้านค้าใหญ่สัปเหร่อครับ ไม่ได้เสียหยังแท้
ฮะ
เสียหยัง
เคล็ดลับขายของ
เปิดบอล <laughs> ที่เปิดบอล
คาสิโน
<laughs> เขาสิขายยังไงอาจารย์
ขายทุกอย่าง
ไอ้เส้นบ่เอฟซีเขาสิมาเส้น
เส้นได้
<laughs>
เส้นได้อยู่
ซื้อโดรนน้ำเด้อ ซื้อโดรนมันเด้อขายยาบินโดรนน้ำ
อ้าวบัตรคำผาชื่อเลยโดน
มีลูกน้อง ซื้อนะ
เออ
ไล่เท่าไหร่
บัวตา เห็นมันขี่ขนขี่ไปเหยียบมือน่ะใช่รถจากรถเทียบ
ไล่ละจักบาทวะถามไปเด้อ แม่งอาจารย์มีแต่ไหนนี่ ฮะ มิเตอร์อยู่อยู่ตำหัวเขาเนาะ
บอยสร้างไฟประหันมาเดี๋ยวงานศพอยู่
ฮะ
สร้างไฟติดงานศพปะ
เบิดพอสองแสนบ่
ไป
เบิดเท่าไหร่ดิประมาณ
ปาดห่วยก็สามแสน
ฮะ
สี่แสนอยู่วะ
สี่
เออ
สี่แสนนะ
งานใดล่ะ งานบัตรพญานนท์
งานนี้ละงานนี้ละงานนี้ละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนจะไปเอารถ
เอ้ากล้องน้ำนี่ก็บ่ออกบ่นี่ ฮะโอ้ก็บ่ยากแต่บ่ทันเท่เนาะ เอ้ยมึง เสียของ ไฟสิเดินทำนี่บ่ มืดโพด
ไฟกับติดตั้ง
เจ้านี่วะเจ้านี่ ไอ้ย้วย โกดังใหญ่มากครับเดี๋ยวจะขาย ปุ๋ยขายยา แล้วก็ อีกช่องนึงก็สิติดแอร์ให้เลยให้โล ถือว่าน่าจะไปได้ดีครับเพราะว่า เอ่อทุกวันนี้ ต้องเป็นธุรกิจอยู่บ้านหนึ่งวะครับ เอาไปเฮ็ดออฟฟิศบ่จ๊ะ
ไป
มีออฟฟิศบ่
โอ้ยเอาโต๊ะตั้งแล้วธรรมดา
อุ้ยบ่คิดเงินได้แม่ห้องแอร์ได้แม่เว้ยให้เมียอยู่แม่ มึงยังบ่อยู่จักเที่ยดอก เฮ็ดเป็นตู้น้อยๆแหม สิขายของชำนำบ่นี่ คิดว่า
ขายหมดทุกอย่างเลย
ขายเบิดเลยแม่นบ่หรือสิขายแต่ปุ๋ย
เออ ขายหมดทุกอย่าง
ขายขนมขายหยังนำ
กับปุ๋ยนี่ก็ โอ้แต่เงินลงปุ๋ยก็บ่ธรรมดาละ
อืม
สี่ห้าแสนก็พอบ่
อืม
กับปุ๋ย
ขนมกับบักไทเกอร์
เพราะว่าปุ๋ยเขาบ่ได้เอา ปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อืม
เอาปุ๋ย หมดเลย
สิขายปุ๋ยตาหยังนี่
ขายหมดทุกตาแหละ
อ๋อมี
แล้ว
มีเซลล์มาลงยังนี่
เที่ยวมาแล้วแต่ว่าต้องเอากันต่ำสิบห้าตันก่อน
อ่า สิบห้าตันมันถึงจักพ่วงวะ
สิบห้าตันกับสิบล้อหนึ่งแต่แต่ละแบรนด์เนี่ย
สิบล้อหนึ่ง อ่า
เออสามแสนอ่ะ
สามแสน
เนี่ย
เคเลยบ่หรือว่าต้องสดก่อน
สด สดก่อนสองเที่ยว
สดก่อน ถ้าสิได้กำไรประมาณเท่าใดลองคร่าวๆนี่เท่ายี่สิบบาทบ่
ฮะ
สามสิบได้บ่
บ่บอกดอก
ฮะ
บ่บอก
<laughs>
กำไรสดคืออยู่
เออพอขายอยู่เนาะ
พอขาย แต่ว่าต้องเอามาแต่พุ่นเด้เอามาเต็มหมองมัน
อ่า
หาแบรนด์ก็ต้องหาแบรนด์แบรนด์ละสามแสนหรือเท่าใดล่ะ
ล้าน
อืมนั่นแหละ
อู้ อาจารย์กูมึง
ถ้าเอาบ้านเฮามันก็สิกำไรก็สิอยู่สอบ
สิซื้อโฟล์คลิฟต์บ่นี่
บ่ซื้อดอกบ้าน
เฮ็ดจั่งใด
คนแบกเอาไว้
อุ้ยโฟล์คลิฟต์ไปพอได้เสียบเลท
ถ้าถ้าถ้าบ้านเฮาก็กำไรก็สิอยู่สอบประมาณสี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ
อืม
อืม
ซื้อโฟล์คลิฟต์ไปซั่นปวดหลังเลยมึงมึงจ่อยเลยดินี่
โอ้ยให้ลูกน้อง
นี่แค่ก่อสร้างเนี่ยนมมันหายหมดเลยนี่มันจ่อย
ลูกน้องไปทำงานแหน่
น้ำหนักมึงลงหลายปานใด
โอ้โห
ลงมาแข้งเลยนมมึงหายหมดเลย
แต่ว่าต้องไปเอาเองครับผมมาส่ง
ฮะ
คุยทุกแบรนด์
เอา เค เอ็ม เฮานี่เฮา เค เอ็ม แลนด์
เออหกหลอไปเอา มันบ่ได้ฮอดสิบห้าตัน มันต้องย่างกี่ไร่ซื้อรอบได้ต้องสิบห้าตันขั้นต่ำ
ฮะ แล้วก็ลงลงลงเคแล้วปล่อยอยู่นี่เนาะ
ให้มันให้สองเที่ยวกัน
อืม
สองเที่ยวแล้วยังสิให้เค
อืม
สองเที่ยวเลย
แต่ว่าต้องไปเอาเองแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ยฝากแม็กก็ได้บ่แม็กมันมีพื้นเรียบให้แม็กแวะเอา ถ้าผ่านนี่
เดี๋ยวมาลงไว้นี่ก็สิไปลงญี่ปุ่นได้เห็นว่าเขากำลังเริ่มสิเฮ็ดหม่อง
เอาอีกแล้วโกดัง
ใหม่ กำลังสิเฮ็ดอีกอยู่ในแนวนี้แหละ
อาจารย์เขาบ่ได้ไปเล่นเลยเด้อเนี่ยถ้าเป็นขายของเหรอไปไสบ่ได้เลยเด้
<laughs>
นั่งท่าเงินอย่างเดียวมันบ่ได้เด้นี่ ได้เผาผีจักศพบ่นี่ที่ตายอยู่นี่
เผาสี่เผามาสาม
มีลูกค้าจักคนที่เหลือบ่ทันเผารอเผาเลย
ยังอยู่ศพหนึ่ง
หึ นี่บ่
ยังศพหนึ่งบอคุมได้บ่
ดีๆเนี่ย ไปพุ่น
อืม
ศพนี้คือตีตลาดบ่ได้วะ
หมุน
ใหญ่ใหญ่แฮงครับใหญ่ประมาณเท่าใดพื้นที่ สองร้อยบ่
บ่สามสี่ร้อยสามร้อย
สามร้อยตารางเมตรพุ่นน่ะ ใหญ่เติบครับ เดี๋ยวบักแม็กแล่นให้นี่แล่นปุ๋ย นี่ตรงนี้ก็ใหญ่ครับ โอ้
บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกโทรทัศน์น่ะบ่เซาเบิ่งแล้วโทรทัศน์
ขึ้นยากไม่ใหญ่เด้ มาซ้ำเนี่ย
บ่เบิ่งแต่โทรศัพท์ดอก
ใหญ่แฮงครับพุ่นน่ะ อ่ามาเซ็นสัปเหร่อได้เด้อมาอุดหนุนมาเซ็นได้ ร้านในฝันครับ เฮาได้แค่ฝันนี่แหละ อาจารย์เอาทุเรียนมาลงขายก่อนไปนี่
เอียง
หน้าฝนนี่ทุเรียนมาลงขายก่อน
โอ้
จะเฝ้าขายปุ๋ยขายยา
บ่ได้ขายดอกแต่บักทุเรียน
<laughs> โอ้ทางหุ่นสิเอารถถอยเขาดีนะมันวะ เขาสิวาดได้บ่เลยเนี่ย
ไหน
เขาสิวาดเขาได้บ่
อ๋อรถใหญ่ไปบ่ลงเราไปลงพุ่น
เออ
ข้างหน้า ไปกับโกดัง
ต้องซื้อโฟกลิฟต์อีหลีสันมึงเมื่อย
ขอให้ลูกน้องลงแน่
หาเลยบ่โฟกลิฟต์หาเลยบ่
บ่บ่บ่
มึงภาษากติดเคนเลยติดเคนทั้งในเลย พูดที่จริงมันหนามีเสาเลยไหมอาจารย์เนาะ
เฮ้ย
น่าสิทักไว้เลยไหม เสากลางไหม พูดได้หรอ
ลงบอกอยู่
พยาวี
ของผู้ใดครับ
มันเป็นรถรถเข็นลูกสาวป่ะ
นั่น
นาน ผู้ใดจำน้องมดได้
อหย่างรถเข็นมันก็สร้างหลายแท้สามอันสี่อันมันลูกหลายปานนันตี อยู่เฮียนกับสองอันเหรอ
อืม
มันสร้างไว้ให้ผู้ใดใส่คักแน่แท้
อืมลูกมึงต้องเรียนอันเป็น้มือ
โอ ยพูดไป
เป็นมือเป็นมือ มือหนึ่งสีหนึ่งมือหนึ่งสีหนึ่ง
โอ้ยอยู่เฮียนสองสามอัน
แกของสว่างมาอย่างไรเลยเนาะ
มารอเตรียมตัวเขียนสัญญาเส้นนะ
เอาบ่
แต่เส้นเขาเลยขายยังไม่รู้ละเส้นอย่างเดียวเขา
สั่งดีครับสั่งมายัง
แล้วไง จ่ายให้เหรอ
มึงอยาก เออ ใครจำน้องมดได้ <laughs> แกะหมดแกะแกะสิรีวิวให้
รถที่ใส่
แม่มาบ้าน
ไม่มา
เอามาติดต่อสัปเหร่อเด้อครับเด้อมาเส้นได้
เส้นไหนอยู่เส้นไหนอยู่
อืม เอาไอติมไอศครีมมาเด้อสิได้มาเส้นดู
โอ้ย